วันนี้เฟิร์สมาเรียนโรงเรียนคู่ขนานอีกครั้งแล้วนะครับ
ขอถามไปนิดนึงว่าเด็กๆอยู่ไหน
มาดูกันว่าวันนี้เฟิร์สจะเรียนอะไรครับ ไปชมกันเลยครับ
เฟิร์สอยู่จังหวัดอะไรครับ
อ๋อเฟิร์สอยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
อ๋อเป็นเด็กในเมืองเด็กกรุงเทพอยู่แถวไหนเอ่ย
อยู่ตรงซอยลาดพร้าว 83
อยู่แถวลาดพร้าวเนาะ
ครับ
คุณครูใหม่ถามและต่อไปลูกว่า อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเฟิร์สเพราะว่าเป็นเพื่อนใหม่ของเรา
อยู่โรงเรียนอะไร
เฟิร์สอยู่โรงเรียนไทยคริสเตียนครับ เป็นโรงเรียนคริส
โอเค เรามีขวดน้ำอยู่2ขวดให้เด็กๆเติมน้ำให้เต็มแก้ว คุณครูเติมของคุณครูแล้ว นะคุณครูเลื่อนมาตรงนี้เด็กๆจะได้เห็น เติมน้ำไปเลยให้เต็มแก้วนะ น้ำนี้ แก้วน้ำนี้ก็เหมือนตัวเรานะที่ตัวเราตั้งแต่เราเกิดมาเลย เราก็ได้ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายในชีวิตเราเนี่ย ได้เรียนในโรงเรียนได้เล่นกับเพื่อนได้เจอคุณพ่อคุณแม่ทุกอย่างเป็นประสบการณ์ของเรา เต็มแค่ไหนประสบการณ์ในชีวิตเราเติมเข้ามาให้เต็มแก้ว ครูว่าของคุณครูเต็มแล้วนะ คุณครูว่าของคุณครูเต็มแล้ว แต่ว่า จริงๆแล้วมันก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่อีกให้เติมได้ รอบที่2ให้เด็กๆพยายามเติม แต่ว่ารอบที่2เนี่ยมันจะเทแรงเหมือนกับรอบแรกได้ไหม อ๋อคุณครูเห็น ลูกว่าใส่หัวมันจะเทแรงๆเร็วๆเหมือนกับรอบแรกได้ไหม ไม่ได้คุณครูไม่ได้ยินเสียงใครเลยเหมือนปิดไมค์กัน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรา
ไม่ได้อะของหนูคือแบบเต็มแบบไม่ไหวแล้วอะ ถ้าอีกหน่อยคือแบบหกแน่
อุ๊ย คุณครูหยดไปแล้วนิดนึงนิดนึงนิดนึง อุ้ยตอนนี้ของคุณครูน้ำเป็นหยดแล้วอะเพราะว่าถ้าเกิดเทแรงมันจะแบบว่าล้นอะ ก็ยังเติมได้อยู่เติมได้อยู่อุ้ย คุณครูยังเติมได้อยู่นะ
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
แต่ว่ายังไม่ถึงกับล้น ใครคิดว่าใครพอจะเติมได้อีกสักหยดบ้าง
ดูได้แน่นอน
ใครคิดว่าใคร จะเติมได้อีกสักหยดบ้าง
ลอง ลอง ลองไหมล่ะ <laughs> ลอง
คุณหนูว่าหนูได้นะ
ห้ามล้นนะ
ลอง ลอง
คุณหนูได้
อุ้ย หลายหยดเลย
เทไม่ลง
เฟิร์สเติมได้ไหมคะ
เติมได้นิดนึง
หยด ยังเติมได้อยู่
อู้ เต็มแล้ว
หยด เต็มแล้วลูกว่าคะ
มีหกนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เทไม่ลงแก้ว
ได้หยดหนึ่ง
ได้หยดหนึ่งใช่ไหม
ได้อีก4หยดค่ะ
เมื่อกี้ได้อีกสี่
เต็มแล้ว
อ่ะลองอีกสักทีหนึ่งขออีกหยดหนึ่งหยดหนึ่งหยดสุดท้ายและหยดสุดท้ายแล้ว อ่ะคุณครูจะลองเติมของตัวเองบ้างคุณครูก็ว่าคุณครูอะ เต็มแล้วนะคุณครูจะลองเติมอีกสักหยดหนึ่ง
2หยดค่ะครู
มือสั่นเลยอ่ะคุณครูมือสั่น
ได้แล้ ว
การที่เราคิดว่าเราอาจจะเป็นน้ำเต็มแก้วเราไม่อยากได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วไม่อยากเรียนแล้วโรงเรียนคู่ขนานต้องมาเรียนวันเสาร์หนูก็อยากพักเหมือนเพื่อน แล้วเราคิดว่าเรามีความรู้แน่นแล้วเราไม่อยากเพิ่มเติมแล้วเนี่ย เราก็จะได้พัฒนาตัวเองไหมครับ
ไม่ได้
และจริงๆแล้วที่เราบอกว่าเรามีความรู้เยอะมีแน่นเต็มแก้วแล้วเนี่ยเมื่อกี้เหมือนน้ำที่มันเต็มแก้วแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเรายังมีพื้นที่ที่จะเติมได้อยู่ไหม
มีครับ
มีนะ เติมได้อยู่ คุณครูอยากให้เด็กๆอ่ะทำตัวเป็นน้ำที่เกือบเต็มแก้ว แล้วส่วนโรงเรียนคู่ขนานก็จะเป็นส่วนเล็กๆที่เติมเต็ม เด็กๆให้น้ำของเด็กๆมันก็ยิ่งเต็มแก้วขึ้นไปอีก
Wow.
น้ำเต็มแก้วนี้ก็เหมือนตัวเด็กๆนะคะที่ มีองค์ประกอบนะจากที่โรงเรียนจากคุณพ่อคุณแม่จากโรงเรียนคู่ขนานมาช่วยกันเติมเต็มให้น้ำแก้วเนี้ยมันเป็นแก้วที่มีน้ำสมบูรณ์เต็มแก้วแบบนี้ มีความรู้ มีการพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น นะคะล่ะครับน้ำของเฟิร์สเต็มแก้วหรือยังหรือสามารถมีพื้นที่ที่จะใส่ไปได้อีก
ยังได้อีกนิดนึงครับ
ได้อีกนะงั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูจะใส่ความรู้ลงไปในเฟิร์สคิดว่าจะรับได้ไหม รับได้เส้นทางแห่งความฝันของ เราแต่ละคน เด็กๆมีใครมีความฝันกันไหมว่าโตขึ้นอยากจะเป็นอะไร แนวทางความคิดของเราในสมองเราที่เราคิดเนี่ยว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอ่ะ มันขึ้นอยู่กับ แนวคิดสองแนวคิด เด็กๆรู้จักแนวคิด growth mindset ไหมคะ
ไม่รู้จัก
เด็กๆรู้จักแนวคิด
ไม่รู้จักครับ
เด็กๆรู้จักแนวคิดของ fixed mindset หรือเปล่าคะ
ไม่ครับไม่เคยได้ยิน
Growth mindset ก็คือว่าเวลาเราเจอปัญหา เราจะบอกตัวเองว่าเออไม่เป็นไร มันยังมีทางออก มันยังไปได้ สมมติว่าเราหาข้อมูลใน YouTube ไม่เจอเกี่ยวกับคุณหมอ เราก็บอกเอ๊ะ แล้วใน magazine ก็น่าจะมีไหนลองไปหาหนังสือซิ มันก็ต้องเจอสักที่หนึ่งแหละ อันนี้คือเป็นแนวคิดของความพยายามที่จะไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จ แต่ว่าความคิดของ fixed mindset เนี่ย เป็นความคิดที่แบบว่า เออ จะไปหาในที่อื่นๆได้ไง การที่จะรู้เกี่ยวกับหมอก็ต้องอ่านหนังสือเท่านั้น อย่างเงี้ย ถ้าเกิดในหนังสือไม่มีก็ไม่รู้แล้วว่าจะไปหาที่ไหน แล้วก็บางคนก็บอกว่า เออ ฉันเกิดมานะ พ่อแม่ฉันไม่ได้เป็นหมอ ฉันก็เป็นไม่ได้หรอก เพราะฉันไม่มีความรู้อะไรเลยที่จะเป็นหมอ ฉันก็เป็นแม่ค้าตามพ่อแม่นี่แหละ อันนี้คือความคิดของคนที่เป็น fixed mindset แต่ถ้า growth mindset ก็จะบอกว่า เขาก็จะคิดว่าในสิ่งที่เขาคิดอะสามารถเป็นไปได้เสมอนะ ถ้าเกิดเจออุปสรรคเขาก็จะสามารถแก้ไขได้ แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายของเขาโอเคเด็กๆ การที่เด็กๆเนี่ยมาเรียนที่โรงเรียนคู่ขนานนะคะ มาเรียนโรงเรียนคู่ขนานแล้ว วันนี้คุณครูก็สอนเกี่ยวกับการที่เราค้นหาตัวเองเนาะ ค้นหาความฝันตัวเองนะคะ แล้วก็หาข้อมูลเพื่อที่จะช่วยเราให้ไปถึงความฝัน เด็กๆคิดว่าเด็กๆคิดว่าเด็กๆเนี่ยที่มาเรียนในโรงเรียนคู่ขนานน่ะ น่าจะเป็นเด็กๆที่มีแนวความคิดแบบไหนระหว่าง growth mindset กับ fixed mindset
Growth mindset ครับ
Wow.
จบแล้วครับ หลังจากการเรียนเฟิร์สจะไปพัฒนาความคิดของเฟิร์สให้เป็น growth mindset แล้วเพื่อนๆคิดเหมือนเฟิร์สไหมครับ